แล้วนะฮะแต่ที่ไม่อยากให้ลืมกันก็คือสินค้า Voice Plaza นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า partner เราด้วยอย่างเครื่องดื่มเย่นะครับ Energy Drink นะฮะแนวใหม่เห็นว่าจะมีรสใหม่ด้วย
รออยู่เนี่ย
สั่งซื้อกันได้
นะ
นะฮะ
เดี๋ยวได้เจอ ปีใหม่เดี๋ยวเจอพี่เต้นอ่ะบอกเลยเดี๋ยวจะได้
อุ้ยบอกเลยเหรอ
นะทวง
เทปปีใหม่
รสสตรอเบอรี่อยู่
ใช่
เป็นเทปพิเศษช่วงปีใหม่
แกจะทำรสส้มรสสตรอเบอรี่แกสัญญาไว้อะ ผมรอทานอยู่
คือไม่ทวงเรื่องอื่นเลยนะทวงกันเรื่องแย่อย่างเดียวนะ
อ๋อ
เรื่อง
เจอ
เฮ้ย
อื่นทวง
พี่เต้น
เดี๋ยว
อะไรพี่ไม่รู้มีอะไรจะทวง
ทั้งที
รสส้มรสสตรอเบอรี่นี่ผมเข้าใจแบบนี้ป่ะรสส้มเอ้ยมันเกี่ยวข้องกับการเมือง
แล้ว ไม่เกี่ยว
ไม่
นะ
ไม่เกี่ยวไม่
เกี่ยวไม่เกี่ยว
รสสตรอเบอรี่
เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
มันมีการ
กับส้มแดง
อะไรเลย
เทียบไม่เกี่ยวเหรอ
วันนั้นตอนแกมาใช่ไหมแล้ว
ไม่เกี่ยว
อ่า
เราก็บอกโหพี่รสลิ้นจี่อร่อยนะจะมีสนใจทำรสอื่นไหมแกก็บอกมีผมคิดถึงส้มสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยคือแกคิด
อ่าอ่า อ่า อ่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมือง
แกพี่เต้นแกเป็นคนใต้นะทำรสสตออะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะ
ไม่น่าจะอร่อยนะ
ถ้าอร่อยมันเสร็จไปแล้วมันมีคนทำไปแล้ว
จริงว่าพี่เครื่องดื่ม
ก็
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
กินสตอนะ
กินน้ำพริกจิ้มสตอแล้วตบท้ายด้วยเครื่องดื่มเย่ก็อันนี้ก็ได้
ลองดูสิลองดูสิ
แยกกันแยกกัน
เดี๋ยวนี้ผมเห็นบิงซูหมาล่าแล้วอะ
ฮะ
น้ำแข็งใสหมาล่าตอนนี้ผม
ฮะ
โอ
เห็นแล้ว
้
จริงเหรอ
ไม่อยากบอกยี่ห้อนะแต่ยังไม่ได้ลองกินนะ
มันมีคนกินนะว่ะถามจริง
มีโอ้ยเขาโปรโมทร้านซะเต็มที่เลย
ทำมาแล้วอ่ะ ไอ้ยะ
ร้านเต้าหวยชื่อดังอะฮะ
นะครับลองไปดูกันได้นะครับก็เครื่องดื่มเย่สั่งซื้อได้ผ่านทาง
นะ
Voice Plaza นะครับหรือว่าใครใกล้ Foodland Villa Market ก็ไปซื้อกันได้แต่ว่าถ้าซื้อที่เราส่งฟรีเกิน 500 บาทขึ้นไปนะครับรวมถึง
นะ แล้วก็อีกอย่างนี่ที่อยากจะสนับสนุนคือกันเกานะฮะก็จะเป็นลักษณะบาล์มนะครับอันนี้ก็
กันเกา นะ
หอมทีเดียวนะ
อาจารย์หมุนหน่อย
เย็นๆ
หมุนขึ้นมาจะได้เห็นตัวบาล์ม
หมุนนิดนึง หมุนผิดด้านขออภัย
นะครับ
ขึ้นมาแล้วนะเห็นบานเนื้อเป็นเนี่ย
นี่ประมาณนี้นะครับ
จะเห็นเนื้อสีฟ้านะครับ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
หอมเย็น
นะว่าขึ้นสุดได้แค่ไหน
ๆไม่มาก
ผมยังไม่เห็น
ไม่มาก
ไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่
มันกลัวเดี๋ยวมันหัก
ไม่ใช่ผมกลัวว่าเดี๋ยวพอมันขึ้นสู่แล้วมันปิดไม่ได้
ฮะ
อ๋อก็ใช้นิ้วดัน
นะฮะแต่ว่าเป็นสินค้า
ไป
OTOP นะครับผลิตพัฒนาร่วมมากับ Voice TV นะ 129 บาทก็
ครับ
สามารถนะครับบรรเทาอาการผื่นคันนะฮะแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ชัวร์ปะ
ใช่
เวลาไปนวดเอาไปเลยเอานี้ไปนวด
เอาอยากเอาอยู่ใช่เตรียมอยู่เตรียมอยู่เดี๋ยวปีใหม่ผมมองเล็งไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมไว้แล้ว
นะ
ครับ
ให้สุเขาเตรียมตัวแล้วสำหรับจะสั่งซื้อเป็นชุดใหญ่
อันแน่
นี่
เตือนหน่อย
อัดยายซื้อขนมยาย
จะซื้อตอนใกล้ๆปีใหม่
นะ
นะครับโปรโมชั่นดีมากอ่ะนี่มาเรื่องนี้ดีกว่าอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนี่ช่วงนี้โพสต์ข้อความใน Facebook ใน X เนี่ยบ่อยมากเลยนะครับครั้งนี้พูดถึงเรื่องของการฮะ
เดี๋ยว มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแกบอกว่าแกจะไม่โพสต์แล้ว และแกมาโพสต์อีก
อาจารย์ลืมไปเหอะลืมไปเหอะมันไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว
ระหว่างนั้นตรงกลางแกมีออกมาพูดไหมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะโพสต์ต่อ อะไรเงี้ย
ไม่จะโพสต์ก็โพสต์เลยช่วงหลังนี่หนักมาก
ไม่มี เหรอ
มาบ่อย
มาบ่อย
นะฮะ
เห็นมีคนบอกว่าแกดูแบบมีรายการทุกวันพุธอะไรด้วยนะ เห็นแวบๆอยู่
อ๋อ กับช่อง Friend Talk
นะ
นะครับ ทัวร์ปิยบุตรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด <laughs> ชื่อรายการ
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะ
ชื่อรายการนะครับอาจารย์ปิยบุตรก็โพสต์ถึงเรื่องของการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมานะครับบอกว่าประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยความหวังนะฮะไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่นๆก็แล้วแต่รสนิยมความชอบความเชื่อต่างๆจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองบาดเจ็บและได้บาดแผลกันไปหมดในขณะที่ประชาชนก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายตามพรรคที่ตัวเองสนับสนุนก็ร้าวลึกกันมากขึ้นพวกที่ได้ประโยชน์สูงสุดโดยไม่ต้องทำอะไรมากนักเฝ้าดูไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรพวกเขาก็ได้ทั้งหมดก็คือกลุ่มชนชั้นนำดั้งเดิมและกองทัพครับ การแบ่งแยกประชาชนและพรรคการเมืองเป็นฝักเป็นฝ่ายร้าวลึกเพื่อไม่ให้มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาท้าทายอำนาจของพวกชนชั้นนำดั้งเดิมได้เป็นวิธีที่พวกเขาใช้มาโดยตลอดในอดีตพวกเขากังวลการเกิดขึ้นของสภาและว่าการเลือกตั้งนะครับเมื่อต้านทานกระแสการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ยอมให้มีสภาและการเลือกตั้งแต่ทำอย่างไรเพื่อที่จะคุมไม่ให้สภาและการเลือกตั้งนั้นท้าทายพวกเขาได้พวกเขาก็ทำสำเร็จและยังสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
นะระบบรัฐธรรมนูญที่ดีระบบรัฐสภาที่ดีประชาธิปไตยแบบผู้แทนก็ดีการเลือกตั้งก็ดีนะทั้งหมดนี้มีได้นะแต่มีได้ตราบเท่าที่ไม่ท้าทายพวกเขาส่วนประชาชนหาเช้ากินค่ำคนธรรมดาก็ทะเลาะกันเองต่อไปตามแต่สังกัดพรรค ที่ตนเองนั้นสนับสนุน
อันนี้แค่บ่นหรืออะไรฮะ
นะ ไม่เป็นไม่เขาจะบอกว่าเขาเป็นเทวดาอย่างรู้อยู่เหนือความขัดแย้งทุกอย่างแล้วเห็นหมด
ย้ำ
อ่า
ใครทำอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะฮะโอ้โห
ครับ เขาคือปิยบุตรนะ
เขาคือเทพบุตรเทพปิยบุตร
<laughs> อาจารย์ปิยบุตร อ๋อ
ผมอ่านแล้วผมเข้าใจเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่า
คืออาจารย์ปิยบุตรกำปั้นทุบดินไปหน่อยแล้วก็ไม่เห็นความสลับซับซ้อน
ครับครับ อืมอืม
ของประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์วิโรจน์ก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงที่สุดแล้วก็ชนชั้นนำดั้งเดิมและกองทัพก็ได้ประโยชน์จากการที่ ติ่งส้มติ่งแดงทะเลาะกัน
อืม
ใช่ปะถึงที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าปิยบุตรกำลังเตือนว่า
เขาได้ประโยชน์จากการทะเลาะกันเหรอผมว่าไม่อ่ะ เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาสามารถจะพลิกและใช้ได้มากกว่า
อืมอืม
ใช่ไหมพี่ชูวัฒน์
ใช่ใช่ คือไม่ว่าจะยังไง
คือถามว่ารักกันน่ะถามว่ารักกันน่ะ แต่ถึงเวลาจริงๆอ่ะมันยังไง
คือไม่ว่าจะยังไงต่างคนต่างมีชีวิตของมันเองทั้งชนชั้นนำดั้งเดิมทั้งกองทัพและ ซึ่งเขาได้เปรียบอยู่แล้วนะ
อ่า
ได้เปรียบอยู่แล้วแต่ว่า
เขาได้เปรียบแต่ผม
ไม่ใช่แปลว่าเพื่อไทยขยับไม่ได้และไม่ใช่แปลว่าก้าวไกลขยับไม่ได้
ใช่และผมเชื่อว่าเขาเสียหายเยอะนะ
ใช่คือ
ที่อาจารย์ปิยบุตรบอกอ๋อพอไม่ได้ก็เลยต้องยอมให้มีไม่ใช่ฮะเขาเสียหายเยอะมันไปต่อไม่ได้ด้วยตัวมันเอง
อืม ครับ
ก็มีเหตุผลนั้นอยู่หรือมีบางคนอธิบายว่าเขาจะทุบอีกทีก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
ไม่ยากหรอกถึงที่สุดแล้วกองทัพก็เขาก็อยู่ ค
ใช่ไหม
ือถึงที่สุดแล้วอำนาจมันก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืนนั่นแหละใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
เพื่อไทยก็ต้องรู้จักขยับในความขัดแย้งนี้
อ่า
ว่า ในท่ามกลางที่มี extreme แบบก้าวไกลเกิดขึ้น
อืม
ถ้ากองทัพและอำนาจนำดั้งเดิมไม่ให้เพื่อไทยทำอะไรเพื่อประชาชน
ครับ
ก็จะมีปัญหา
ครับ
ขณะที่ก้าวไกลก็จะพยายามให้เห็นว่าเห็นไหมว่าภายใต้การที่ประนีประนอมกันระหว่างเพื่อไทยกับกลุ่มชนชั้นนำดั้งเดิมและกองทัพ
อืม
ก้าวไกล จะสามารถสร้างความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างไรทั้งหมดเนี่ยมันมีชีวิตของตัวมันเองแล้วก็
อืม
ใช่ไหม
ขยับขับเคลื่อนไป
ครับ
ประเด็นก็คือว่ามองภาพใหญ่แล้วทั้ง3ส่วนนี้ สมดุลถ่วงดุลกันขนาดไหนและประชาชนได้ประโยชน์หรือเปล่าด้วย
นะฮะแล้วแฟกต์อีกอันหนึ่งก็คือคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ไงพี่เพราะว่าแล้วไอ้การเขาเรียกว่าชนชั้นนำแล้วก็มาประกบกับพรรคเพื่อไทยเองก็มันเกิดจากปรากฏการณ์ที่เป็นของพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นมาหรือเปล่า ไม่มีพรรคก้าวไกลสิ่งนี้ก็ไม่เกิดนะครับ คุณจะมองตัวเองว่าเป็น catalyst ที่ทำให้ มันเกิดการเกลี้ยเสียกัน
อืม
หรือคุณคือ catalyst ที่บอกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ในอนาคตเป็นอะไรกันแน่
ได้ทั้งสองอย่าง อยู่ที่ว่าการเดินและท่วงทำนองของพรรคที่ปิยบุตรมาเตือนเนี่ย
อืม
เพื่อจะทำให้เป็นแบบใดแบบหนึ่งนั่นแหละว่า
อืม
อย่าเป็นส่วนหนึ่ง ของการคือคุณจะออกมายังไงที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้น
แต่แกก็บ่นๆมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะว่ากรณีเรื่องของอยากให้พรรคเนี่ยเดินหน้าต่อในแนวทางที่พรรคอนาคตใหม่ทำไว้คืออยากให้เป็นการเมืองใหม่แล้วมันคุยกันที่ชุดของตัวนโยบาย
ปิยบุตรก็พยายามจะเตือน อืม
ครับ
เป็นการขับเคลื่อนในการเปิดพื้นที่ทางความคิดมากกว่าแซะกันไปวันๆอะไรทำนองนี้ นะฮะ
ซึ่งผมโอเคนะคือหมายถึงว่าการพยายามทำให้เห็นภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ยของปิยบุตรเนี่ยมันพยายามจะเป็นตัวแบบไง
โอเค
อืม
ว่า คุณจะวิจารณ์การเมืองวิจารณ์แบบนี้ก็ได้ไม่เห็นต้องไปแซะกันเลย
อ่า
อืม
อ่า
นะ
ครับ
แต่ว่าน้ำมันไส้ไหมก็น้ำมันไส้ได้ใช่ไหมจะเป็นเทวดาก็ได้ก็วิจารณ์กันไปว่ามันอาจจะไปสร้างวัฒนธรรมว่า ลอยมาเหนือมาเหนืออะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เป็นวัฒนธรรมที่พอพูดปุ๊บวิโรจน์ก็จะหมั่นไส้ทันทีอะไร
อ่า
แต่มันก็น่าหมั่นไส้ไหมพี่ว่าสุดท้ายแกบอกว่าถ้าปล่อยให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมเขารวมไปมันจะนำไปสู่ความเป็นฟาสซิสต์ผมคิดว่ามันเกินเหตุไง
อ่า อ่า ครับครับอันนี้เกินไป
มันก็เกินเหตุไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะฮะและด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์ฮะอาจารย์ย้อนกลับไปดูตอนที่คุณขึ้นเวทีที่สามแยกมิตรทาวน์อ่ะและลองคิดดูสิ่งที่ตัวเองพูดณวันนี้เพื่อที่จะเทศนา
ก็วิจารณ์กันไป ห่วยจำไม่ได้วะ
และกลับไปดูสิ่งที่ตัวเองพูดณวันนั้นแล้วลองไตร่ตรองดู
ครับครับ
ว่าณวันนั้นคุณเป็นอะไร
อืม
สำหรับผมจุดเริ่มต้นของความแตกหักหลายๆมิติมันเริ่มมาจากวันนั้นนะครับ รวมถึงผมด้วย
ครับ
จำไม่ได้ขออภัยไม่จำไม่ได้
โอ้ยวันนั้นพี่ก็อยู่ผมเดือดมากพูดตรง
อาจารย์จะจำได้เนี่ยก้าวไกลประชาธิปัตย์ จำได้บ่อย
<laughs>
<laughs> อ่ะเนื่องจากเวลาเราจำกัดเดี๋ยวขอขยับนะฮะไปที่เรื่องของแรงงานก่อนอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเพิ่มเติมจะมาคุยในประเด็นข่าวอื่นต่อ แรงงานนี่ก็คือว่ามติคราวที่แล้วของคณะกรรมการไตรภาคีก็จะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในปี 67 แต่ว่าจะไม่ขึ้นถึง 400 บาทนะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้บรรดาแรงงานเนี่ยบอกว่าผิดหวังกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เพราะว่าอยากจะให้ถึง 400 บาททั่วทั้งประเทศนะฮะหนึ่งในนั้นคือสมาพันธ์ สมานฉันท์แรงงานไทยแล้วก็สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับมีการส่งจดหมายเปิดผนึกเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำต้องเป็นธรรมต้องเลี้ยงคนในครอบครัวได้ตามหลักสากลต้องเท่ากันทั้งประเทศพร้อมกับมาตรการควบคุมราคาสินค้าหลักการพวกนี้เนี่ยผมจำได้เลยอาจารย์วิโรจน์ย้ำบ่อยมากไอ้เลี้ยงคนในครอบครัวได้เท่ากันทั้งประเทศแล้วก็ต้องมีมาตรการอื่นที่ทำให้แรงงานสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่ามันถ้าไม่เริ่มจากหลักการตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
มันก็ไปต่อไม่ได้อะ
ไอตัวการขึ้นค่าแรงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองไปเรื่อยๆผมไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นกลายเป็นเรื่องการเมือง
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วก็อีกคณะกรรมการไตรภาคีชุดนี้ด้วยความเคารพฮะรัฐบาลโละไปนะฮะ ผมพูดตรงเพราะมันเป็นชุดที่ถูกเซตตั้งขึ้นมาในยุคของพลเอกประยุทธ์นะครับ
อืม
คือ
แล้วเห็นท่าทีของลูกจ้างเขาเรียกว่าตัวแทนลูกจ้างที่อยู่ในไตรภาคีออกมาให้สัมภาษณ์แล้วงงอ่ะ
ครับ
คุณเรียกตัวเองว่าลูกจ้างเหรอบ้าเปล่า
เออ
ตอนเนี้ยสถานการณ์มันถึงไหนไตรภาคีมีมติออกมาว่าจ่ายค่าแรงเท่านี้
ทัศนคติมีปัญหามาก
ครับครับ
ซึ่ง
ก็จะเข้าครม.
ก็ต่ำเตี้ยแล้ว
ครับ
คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ได้แค่นี้มันน้อยไป
ใช่ อ่า
ต้องย้ำก่อน
ครับ
ว่าแค่นี้มันน้อยไป
อืม
ไตรภาคีเขายืนยันมาว่า มีมติไปแล้ว
อืม
นายกแทรกแซงไม่ได้
อืม
สมานฉันท์แรงงานก็บอกว่ามันน้อยไป
ครับ
ก็เอามาจี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นายกเขาไม่ได้แทรกแซงนะครับนายกเขาบอกว่าขอให้ทบทวน
อืม
ประเด็นก็คือว่า
ขอให้ทบทวน
เฮ้ยนายกเนี่ย ทำอะไรกับไตรภาคีไม่ได้เลยวะ
อืม
เขาก็มาขู่ทั้งฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายที่อยู่ในไตรภาคี
อืม
ก็ออกมาขู่ว่าเดี๋ยวถ้ามาวุ่นวายเดี๋ยวโดน157นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเดี๋ยวนะคนที่มาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงกึ่งหนึ่งเกินของสภาเนี่ยนะ
อืม ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ห้ามยุ่งปปช.ก็ห้ามยุ่ง
อืม อืม
อัยการยังห้ามยุ่งเลยนะ
อืม
ไตรภาคี
ไตรภาคียังห้ามยุ่งอยู่เว้ย
ขึ้น นะฮะเอาเป็นนายกไปทำไมฮะ
แต่งตั้งโรงเรียนผอ.ได้ป่าวะไม่ได้อีกนะแทรกแซงราชการโยกย้ายสมช.โดนถอดนะ
ไม่น่าจะได้นะ ใช่ใช่ เดี๋ยวใช้อำนาจโดยมิชอบอีก
สรุปแล้วนายกมีอำนาจอะไรวะ
แต่ว่าถ้าดูสัดส่วนของไตรภาคีคือมีภาครัฐภาครัฐก็คือกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ใช่ ปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยใหญ่กว่านายกแล้วเรื่องค่าจ้าง
เอางี้ เขาบอกว่าถ้าเอารัฐไปบวกกับตัวแทนของประชาชนนี่มีเยอะกว่านายจ้างแล้วทำไมออกมาลูกนี้ก็เพราะมันแต่งตั้งในยุคไหนเราไปดูชื่อแต่ละคนดิ
ฮะ
อาจารย์ถึงบอกว่าเปลี่ยนเลยโละชุดไปเลย
โละ
ให้เป็นชุดของรัฐบาลชุดนี้เลย
แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลชี้นะครับว่าจะเอาตัวเลขตัวนั้นเท่านี้แต่ให้เอากรอบการศึกษาที่มันเป็นวิชาการจริงจังมาพูดคุยกัน
นะ ครับ
เริ่มจากจุดนี้ไม่ได้ประเทศนี้จะพัฒนาต่อไปอย่างมีปัญหานะครับ มันก็จะนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำมันจะนำไปสู่
อืม
ปัญหาอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด
อืม
ถ้าคุณไม่รู้จักที่จะเกลี่ยแล้วคุณก็ต้องยอมรับว่าสังคมนี้เราอยู่ร่วมกันเนี่ย แรงงานมันไม่ได้เป็นทาสนะเว้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าคุณต้องเอาเปรียบเขาแต่เราอยู่ได้เพราะเขาเขาก็ต้องอยู่ได้เพราะเรา
อืม
มันก็ต้องช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นมาก่อนเลยอย่างที่จิ๊บบอกอะพัก8ทำงาน8นอน8 เลี้ยงคนในครอบครัวได้2คนในประเทศนี้อยู่ที่เม็ดเงินจำนวนเท่าไหร่เอาตัวนั้นมาตั้งและขอให้กระบวนการต่อจากนี้นะฮะดูอัตราเงินเฟ้อดู
อืม อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยและให้มันปรับขึ้นอัตโนมัติ
อืม
ไม่ใช่มา
อ่า
ใช้ดุลพินิจนะฮะของทั้งการเมืองผมก็ไม่เห็นด้วยและดุลพินิจของอีกคณะกรรมการนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
มันจะไม่มีประโยชน์เลย
อ่าครับ
นะฮะ
อ่ะมันมีความคืบหน้านิดนึงก็คือ
ให้พัฒนาบนฐานความเป็นจริงอ่ะไม่งั้นคุณจะไปไงอ่ะ
ครับ ใช่ใช่คือพอ
กดกันไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ปากก็มาบ่นเราไป
ฮะ
4.0 ไม่ได้ แรงงานไม่ยอมพัฒนาฝีมือแรงงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวไง
อ่า ใช่ใช่
ใช่ไหม
นะฮะ ปลัดกระทรวงแรงงานก็รับทราบความเห็นของนายกมาแล้วที่บอกว่าเฮ้ยมันขึ้นน้อยไปปลัดกระทรวงแรงงานบอกแบบนี้ว่าก็เดี๋ยวจะมีการปรึกษาหารือกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับว่าจะนำมติของคณะกรรมการไตรภาคีที่ลงไว้เมื่อวันที่8ธันวาคมเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของครม.ในวันอังคารที่จะถึงนี้หรือเปล่าคือวันที่12ธันวาคมหรือว่าจะมีการหารือกันนอกรอบก่อนที่จะเอามตินี้ไปให้ครม.ในการพิจารณาต่อไปนะครับก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่พี่ชูเพราะว่าพอเขาเสนอมาแล้วละครม.ต้องค
ใช่
รม.เราต้องมีดุลพินิจสามารถที่จะแจ้งบอกว่าเฮ้ย ไม่เห็นด้วยนะ
ไปทบทวน
ให้กลับไปใช่ไหม
ไปทบทวนมันต้องทำได้สิ
ก็ทำได้เป็นอำนาจครม.นี่
มาจากไหนอ่ะ
ใช่ไหมแล้วครม.ไม่ได้มีแต่กระทรวงแรงงานอย่างเดียวเดี๋ยวยังมี อีกตั้งหลากหลายกระทรวง
ไม่งั้นจะให้ผ่านทำไมอ่ะก็ทบทวนโอเคไม่แทรกแซงก็ได้ไปทบทวน
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
ไม่แล้ว
จนกว่าจะได้อ่ะ
ลองคิดตรรกะบางอย่างดูนะในจังหวัดที่ยากจนที่สุดคุณไปขึ้น2 บาท
อ่า
ถามว่าเขามีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจมันถูกตีออกมาเป็นปัญหาการเมืองปัญหาความมั่นคงอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม อืมอืมอืม
ไปขึ้นให้เขา2 บาท
ครับ
คุณทำอะไรอ่ะคิดอะไรกันอยู่
อ่ะอุ้ยเครียดจังเลยนี่ดีกว่ามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับใครที่สนใจคอลลาเจนและ อะเซโรลาเชอรี่นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเต้นะครับและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ Voice Plaza นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกับนี่เลยครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากฮินะฮินะนะฮะทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นฮินะฮินะ M Acerola แล้วก็ฮินะฮินะ M Collagen นะฮะมาฟังกันให้ดีๆนะคุณผู้ชมว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างวันนี้เต้จะมาแนะนำสิ่งดีๆมีคุณภาพมีประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะฮะกับฮินะฮินะ M Acerola นะครับคุณผู้ชมได้ยินชื่อแล้วอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอะเซโรล่ามันคืออะไรนะอะเซโรล่านะฮะคือเชอร์รี่นะครับที่ทั้งทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับแล้วนะครับว่ามีวิตามินซีที่สูงมากเรียกได้ว่าสูงมากกว่าส้มอีกนะฮะถามว่าสูงมากแค่ไหนสูงมากกว่าส้มถึง80เท่าเลยนะคุณผู้ชมตัวอะเซโรล่านี้นะฮะซึ่งตัววิตามินซีตัวนี้นะฮะก็จะเข้ามาช่วยคุณผู้ชมได้ในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะฮะเรื่องของหวัดนะฮะจากอากาศที่แปรปรวนในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับหรือว่าปัญหาภูมิแพ้จากฝุ่น PM 2.5 ที่ยังคงอยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะฮะตัว M Acerola นี้ก็จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะฮะรวมไปถึง M Acerola นี้เนี่ยยังมีตัว antioxidant นะฮะหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับซึ่งถามว่าสารต้านอนุมูลอิสระดียังไงอีกก็ต้องอธิบายนะครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะฮะก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะฮะของผิวนะฮะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดนะฮะหรือว่าจะเป็นจากการที่อายุเพิ่มมากขึ้นนะฮะตัวอะเซโรล่าตัวนี้ก็จะสามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้หรือว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ไปตรวจเลือดมาแล้วมีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลนะฮะคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะฮะสูงไขมันที่ไม่ดีสูงนะฮะตัว LDL นี่ตัวดีเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีในร่างกายเยอะนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้นะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันนะครับโรคเส้นเลือดในหัวใจนะฮะหรือว่าโรคความจำเสื่อมได้นะครับตัวอะเซโรล่านี้ที่มีสาร antioxidant นะฮะก็จะเข้าไปช่วยไม่ให้เกิดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับมาที่อีกตัวหนึ่งกับฮินาฮินะเอ็มคอลลาเจนนะฮะถามว่าคอลลาเจนดียังไง คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินชื่อของคอลลาเจนมานานแล้วฮะฮิตติดตลาดมาเป็น 10 ปีแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชม เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องไขข้อได้ดีจริง ๆ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วมาพร้อมกันกับฮินาฮินะเอ็มคอลลาเจนนะครับตัวนี้จะเข้าไปแก้ปัญหาใครที่มีปัญหาลุกก็โอยนั่งก็โอยนะครับขยับแล้วดังกรอบแกรบกรอบแกรบนะฮะไขข้อมีปัญหาต่างๆนะครับตัวฮินาฮินะเอ็มคอลลาเจนนี้จะเข้าไปเสริมนะฮะสิ่งที่เรียกว่าน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อต่างๆของเราได้นะครับตัวน้ำหล่อเลี้ยงที่มันจะลดลงไปจากการที่เราใช้มาในทุกวันนะฮะหรือว่าใครที่มีปัญหาอายุมากขึ้นแล้วผลิตน้ำหล่อเลี้ยงได้น้อยลงเนี่ยตัว M คอลลาเจนนี้ก็จะเข้าไปปรับสมดุลนะฮะให้ตัวของน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถขยับร่างกายได้อย่างปกติ และที่สำคัญนะฮะคอลลาเจนไม่ได้มีดีแค่เรื่องของไขข้อเท่านั้น แต่ยังมีการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนังได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายนะฮะทำให้กระชับทำให้เต่งตึง ลดเลือนริ้วรอยได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าฮินาฮินะเอ็มคอลลาเจนเนี่ยดูแลตั้งแต่ภายในนะฮะไขข้อของต่างๆของเรานะฮะจนถึงภายนอก ซึ่งเป็นผิวหนังผิวหน้าผิวกายของเราเนี่ยให้กลับมาเต่งตึงกระชับได้ยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าดียังไงอีก วันนี้เต้ชงให้ดูเลยคุณผู้ชมกับอะเซโรล่านะครับตัวนี้ ง่ายๆนะฮะใส่เข้าไป 1 ช้อนนะครับวันละ 1 ช้อนวันละ 1 ครั้งเท่านั้น หรือว่าคุณผู้ชมซื้อไป 2 อย่างนะฮะอยากจะกินกับคอลลาเจนก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เราออกแบบมาแล้วคุณผู้ชมคอลลาเจนของเราเนี่ยไม่คาวนะฮะไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถชงผสมพร้อมกันได้ 2 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าตัวอะเซโรล่านะฮะแล้วก็เทน้ำลงไปอย่างนี้เลย วันละ 1 ครั้งนะฮะอย่างละ 1 ช้อนเท่านั้นคุณผู้ชมง่าย ๆเลยนะครับรสชาตินี่บอกเลยว่ารสชาติดีมากๆ ชงง่ายๆละลายง่าย ๆ แบบนี้นะฮะคนแป๊บเดียวไม่ต้องเหนื่อยแรงนะฮะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถยกดื่มยกชิมได้เลย รสชาติดีไม่มีกลิ่นคาวนะครับสามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นนะฮะที่คุณผู้ชมประสบอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้ไม่ได้มาแค่แนะนำสินค้าดีๆมีคุณภาพเท่านั้นแต่ยังมีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมอีกด้วยนะฮะกับฮินาฮินะเอ็มอะเซโรล่านะครับตัวนี้คุณผู้ชมฟังราคาให้ดีๆนะปกติราคา690 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆไปเลยเหลือเพียง299 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม299 บาทเท่านั้นแต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ากระปุกเดียวมันไม่จุใจมันไม่พอใจคุณผู้ชมอยากได้ไป3กระปุกอย่างนี้เลยนะฮะ3กระปุกอย่างนี้690 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ่าย 690 บาท คุณผู้ชมได้ไป 3 กระปุก หารออกมาแล้วเนี่ยตกกระปุกละ 230 บาท คุณผู้ชม คุ้มมากๆ ถือว่าเป็นความคุ้มในการลงทุนกับสุขภาพของคุณผู้ชมนะ ที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเสียไปแล้วเนี่ยอะไรก็มาทดแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นลงทุนกับคุณภาพชีวิตคุณภาพสุขภาพของคุณตอนนี้คุ้มสุดๆเลยนะฮะ กับอีกตัวหนึ่งคือฮินะฮินะเอ็มคอลลาเจนฮะคุณผู้ชม 1 กระปุกเนี่ยปกติแล้วราคา 790 บาทฮะวันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือเพียง 359 บาทคุณผู้ชม 359 บาทคือ 1 กระปุก แล้วถ้า 3 กระปุกคุณผู้ชมรับไปเลยแบบ 3 กระปุกแบบนี้ ในราคาเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น 790 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมได้ไป 3 กระปุกนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งอะเซโรล่า3 กระปุก 690 บาทนะฮะ คอลลาเจน 3 กระปุก 790 บาทเท่านั้น ที่สำคัญคือส่งฟรีทุกออเดอร์มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะ ช่องทางการสั่งซื้อง่ายๆเลย คุณผู้ชมโทรมาได้ที่ Voice Plaza นะฮะ 021148114 Voice Plaza 021148114 นะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะ voicetv.shop หรือว่าใน LINE Official Account นะครับ @voiceplaza นะฮะคุณผู้ชมสามารถโทรมาคุยกับเราเข้ามาสั่งซื้อในเว็บไซต์ได้เลยนะฮะพนักงานของเรา call center ของเราเตรียมตัวรอรับสายจากคุณผู้ชมอยู่นะครับสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพที่ Voice Plaza คัดสรรมาแล้วให้กับคุณผู้ชมนะฮะพร้อมส่งตรงความห่วงใยพร้อมส่งตรงการดูแลที่ดีถึงมือคุณหน้าบ้านคุณนะครับกับ Voice Plaza ครับ
มาตามประเด็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำกันต่อนะครับมีความเห็นมาจากทาง คุณธนิโสรัตน์รองประธานสภาองค์กรนายจ้าง ผู้ประกอบการค้านะครับและอุตสาหกรรมแห่งไทยนะฮะหรือว่าอีคอนไทยเนี่ยก็แสดงความเห็นที่ต่างไปจากคุณเศรษฐานะครับคือส่วนตัวมองว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมันสอดคล้องกับสิ่งที่ภาคเอกชนเนี่ยทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอกชนสามารถที่จะรับได้และพิจารณาการพิจารณาของบอร์ดค่าจ้างในครั้งนี้มีกรอบชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการคำนวณค่าจ้างรายจังหวัดที่มีที่มาในการปรับขึ้นค่าแรงก็คือใช้ วัดจากผลิตภาพของแรงงานจึงเป็นที่มาของแต่ละจังหวัดปรับขึ้นไม่เท่ากันนะครับทีนี้คุณธนิตบอกแบบนี้ด้วยนะครับส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความเห็นไม่พอใจเนี่ยเบื้องต้นนั้นคุณเศรษฐานะครับคงไม่สามารถที่จะสั่งการทบทวนค่าแรงได้เพราะว่าถือเป็นการแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะผิดมาตรา 157 ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีมติออกมาแบบนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดครับการขึ้นค่าแรงในปี 67 ต่อไปเนี่ยกระทรวงแรงงานก็จะเสนอ ขอมติจากคณะรัฐมนตรีรับทราบต่อไปทีนี้คุณธนิตบอกแบบนี้ว่าส่วนการออกมาไม่พอใจกับเรื่องค่าแรงเนี่ย
เล่นการเมือง
เป็นเรื่องการเมืองเป็นการเล่นการเมืองมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยที่คุณเศรษฐา
นายกเล่นการเมือง นะฮะ
บอกว่าไม่พอใจ
นะฮะ
ก็แล้วรัฐมีไว้ทำไมวะ
ครับไตรภาคีพ่อทุกสถาบัน <laughs> เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ไหม
โอ้โห
นะสุดยอดจริงฮะ
สุดๆ
ใช่ไหม
แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วชื่อแกอะไรประมาณนี้งั้นผมขอนิดเดียวคุณธนิตถ้ามีโอกาสได้ฟังอยู่เนี่ย
ครับ
บอกว่าได้มีการคำนวณจากผลิตผลผลิตภาพของแรงงานอะไรต่างๆเนี่ย เปิดออกมาดูหน่อย
อยากเห็นเนาะ
นักวิชาการอยากอ่านเพราะมันมีนักวิชาการที่เขาโต้เถียงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตผลของแรงงานไทยมันเลยหน้า
รายละเอียดเนาะ ครับ
ค่าแรง300เนี่ยไปไกล ก็จะได้มาเปรียบเทียบและถกเถียงเรื่องนี้กันอย่างเป็นระบบสักทีไม่ใช่พวกคุณงุบงิบทำเอาศัพท์เทคนิคใส่เพื่อที่จะให้ความชอบธรรมตัวเองแล้วต้องเป็นแบบนั้นเหรอ
ครับ อืม ครับ
งงอ่ะ เปิดเลยจะได้มาคุยกันแต่ว่า
คุณธนิตไปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำให้ดูหน่อย
คุณธนิต แต่คุณธนิตผมเฉยๆนะมันมีตัวแทนไตรภาคีที่เป็นแรงงานมาพูดคนนั้นนะผมสงสัยยิ่งกว่าอีก
อ๋ออีกคนนึง
นะฮะ
ว่าทำไมไม่ได้อยู่ฝั่ง
บอกว่าทำไมไม่ทำเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นให้รัฐบาลเนี่ยไปแก้ไขเรื่องค่าครองชีพดีกว่า
แรงงาน เอ้า <laughs> เป็นทางอ้อมไป
แล้วเกรงว่าเดี๋ยวขึ้นค่าแรงคนที่ได้ประโยชน์คือ
ครับ
แรงงานต่างด้าวดูวิธีคิดฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอออันนี้เป็นวิธีที่
ที่
สุดยอดมาก
ทุเรศสุด
เขาถึงขนาดให้ขึ้นไงว่าพอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วอ่ะไทยแรงงานไทยได้กี่เปอร์เซ็นต์ ต่างด้าวได้กี่เปอร์เซ็นต์ไปคิดอย่างนั้นนี่ดิ
เขาไม่ได้ขับเคลื่อนเหรอเขาไม่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเหรอ
ขับเคลื่อนดิแรงงานต่างด้าวเนี่ย
งั้นน่ะงั้นเรียกร้องเลยให้แรงงานต่างด้าวกลับให้หมดแล้วพวกคุณน่ะจะมาทำไหมงานที่เขาทำอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ นะฮะอ่ะรถทิพย์ไตวันนี้ 5 โมงเย็นนะครับ 11 ธันวาคมพบกับคุณปอยตีชดายืนยันหมอชลน่านทำงานไม่มีวันหยุดนี่ล่าสุดฮะฉีดวัคซีน HPV ป้องกัน การเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิน 1 ล้านโดสแล้วนะครับคือกำหนดไว้100
ๆว้าว
วันหลังจากตั้งรัฐบาลใช่ไหมทีนี้เมื่อ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยยอดทะลุเป้าแล้วล้านกว่าแล้วตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะใช่จริงๆอันนี้จะฉีดทั่วหน้านะฮะ
นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในควิกวิน
ครับ
ครับ
กับผู้หญิงทุกคน
ใช่
ฮะใครประสงค์ไปฉีดได้เลย
นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะที่คุณปอยตีชาจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งโครงการแก้หนี้บุคลากรสาธารณสุขแล้วก็บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ดีเดย์8 มกราคมนี้นะครับติดตามได้ในรายการรถทิพย์ไต5 โมงเย็นวันนี้นะครับส่วนอีกสักครู่ปากแจ๋วกันต่อนะฮะกับอาจารย์วิโรจน์ให้อาจารย์วิโรจน์พักแป๊บหนึ่งเพราะว่าวันนี้เรา3คน
ครับ
<laughs> ยังอยู่ใน Talking Thailand ช่วงเย็นวันนี้ด้วย
ฮะ
นะ
เหมาทั้งสถานีฮะวันนี้
ขอแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้กะทิไม่อยู่ด้วย
ไปทำการบ้านมาโต้วิโรจน์ใหม่
เดี๋ยวแบ่งบทกันเดี๋ยวแบ่งบทกันอ่ะหมดเวลาของ Wake Up Thailand แล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ